นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ลักษณะแม่หมูท้องแก่ใกล้คลอดเนาะจ้ะ เต้านมเพิ่นก็จะเริ่มเป็น เป็น เป็นพวงลงมาเนาะ บัดนี้หัวนมเพิ่นนี่ก็จะเริ่ม เอ่อ เป็นหัวนมออกสีชมพูเนาะจ้ะ เริ่มเป่งเริ่มใสเนาะ เริ่ม อั่น อั่น เฮ็ด ผลิต อั่น น้ำนมไว้ให้ลูก อั่น ท้อง ท้องนี่ของ ของแม่ทองนี่อายุท้องเพิ่นได้สามเดือนกว่ากว่าแล้วเนาะจ้ะนี่ หมูแม่ทองเป็นท้องที่สองเนาะจ้ะนี่ของเพิ่น ท้องแรกเพิ่นให้ลูกหมูน้อยป้าแอ๋วนั่นหกโตเนาะจ้ะ ท้องที่สองนี่สิได้จักโต เดี๋ยวท่าลุ้นตอนคลอดเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ นมห้อยเลย เดี๋ยวจะซูมเบิ่งให้ ให้เบิ่งเต้านมใกล้ใกล้จ้ะ นี่ล่ะจ้ะเต้านมเพิ่น โอ้ย คอกนั้นก็ยาดฮ้ายแม่กินนมอยู่พู้นหนูน้อยซุมนั้น ฟังเสียงติล่ะพี่น้องพู้น อายุเดือนกว่ากว่าแล้วบ่ทันได้แยกออก ฮ้ายแม่เพิ่นกินนม เดี๋ยวสิพาไปส่อง นี่จ้ะพี่น้องนี่ อายุเพิ่นได้หนึ่งเดือนกว่ากว่าแล้วล่ะ หั้นบ่ทันถึงเดือนครึ่งป้าก็เลยบ่ทันได้แยกออกจากแม่เพิ่นนี่ เป็นแม่หมูท้องสาว ฮ้ายแม่เสียงกีกแกกกีกแกก ฮ้ายแม่สิกินนมนั่น แม่ก็บ่อยากนอนให้กินนะ น้ำนมเริ่มเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มีอยู่หั้นมีบ่หลายดอกช่วงนี้หั้น แต่ว่ามันก็เป็นความสุขของลูกหมูเนาะ มันได้กินนมแม่มันนั่นนะ พู้น จนแนมบ่เห็นแม่ล่ะ ลูกเต็มท้องอยู่บัดนี้ ตัวนี้หาทางเข้าบ่ได้ เต้านมเพิ่นอยู่ข้างล่าง เพิ่นจำเต้านมเจ้าของได้เดะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูนั่น ถ้าเต้านมอยู่ข้างล่างก็ต้องหม่นเข้าไปกิน นี่อายุได้หนึ่งเดือนกว่ากว่าหน่อยหน่อยยังไม่ถึงหนึ่งเดือนครึ่งเนาะ ป้าก็เลยบ่ทันแยกเพิ่นออก ให้อาหารหมูตอนแลงแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เป็นเวลาห้าโมงเย็นเนาะ มื้อนี้ให้กินค่ำแหน่เพราะว่าลุงสีข้าวเพิ่งแล้ว ก็สิมาถ่าย อั่น อั่น คลิป อั่น หมูแม่ทองท้องแก่ลงให้พี่น้องเบิ่ง อั่น เดี๋ยวไปหาแม่ทองก่อน นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่เนาะ เลี้ยงหมูเพิ่นถามป้ามาว่า อั่น อั่น เต้านม อั่น แม่หมูใกล้คลอดเป็นพวงมันเป็นแนวใดป้าว่าซั้น นี่ล่ะจ้ะนี่ เห็นของแม่ทองนี่ล่ะไปเอามาถ่ายลงให้เบิ่งนี่ เต้านมเพิ่นก็จะมี อั่น เป็นพวงห้อยลงมาเนาะ แบบกำลังผลิตน้ำนมไว้ให้ลูกนั่นนะ หั้นเวลาใกล้คลอดนั่น มื้อคลอดลูกแฮ่ง แฮ่งห้อยลงมาต่ำกว่านี้เดะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ยัง ยังบวมแหน่อยู่แต่ว่าบ่ถึงกับห้อยลงมาแรงเนาะ นี่ อันเราสังเกตได้เนาะนี่ แม่หมู อันใกล้สิคลอด บัดนี้เวลาฮอดมื้อใกล้สิคลอดเด้อจ้ะพี่น้อง ท้องเพิ่นสิแฮ่งสิหย่อนลงเนาะจ้ะ ท้องเพิ่นก็สิหย่อนลงมาต่ำลงไปอีก นมก็หย่อนต่ำลงมาอีกเนาะ กินอาหารเกลี้ยงนี่ถาดที่สองเด้อนี่ ไปเอามาใส่ให้ถาดแรกกินเบิดไปแล้ว อันนี้เอามาแต่คอกหมูน้อย กินบ่เบิดเอามาให้เพิ่นกินอีก กินอาหารเก่ง เต้านมเป็นพวงอยู่ เต้านมมีสิบสองเต้า คอกสองสิได้ถึงสิบตัว ถ้าสุขภาพดี ไข่ตกหลายก็จะได้สิบตัว สิบกว่าตัวจั่งซี้นะ เดี๋ยวให้เพิ่นคลอดไปเราจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง แม่ทอง แม่ทอง นี่ล่ะจ้ะพี่น้องลักษณะคอก อั่น อั่น อยู่ของ อั่น แม่หมูอุ้มท้องของป้าแอ๋วก็อยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็จะแบบปลอดโปร่งเนาะ อากาศระบายถ่ายเทได้ดีเนาะ นี่ก็บ่ค่อยจื้นค่อยแฉะเนาะจ้ะ ถ้าร้อนแหน่หนาวแหน่ก็ขุดดินแหล้วนี่ คลายเครียดของเพิ่น เบิ่งติล่ะพู้นขุดเป็นหลุมเป็นแอ่งอยู่พู้น ลุงบ่ทนตะสิเอาไม้มาเสียบมาปัก ขุดไปเดี๋ยวหมูน้อยคอกนี้ก็ลอดมาหาแล้วก็กัดกัน นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็อยู่แห้งแห้งเนาะ บ่ค่อยเปียก เวลาให้กินน้ำป้าแอ๋วก็ตักให้กินคืองัวนี่ล่ะ กินแล้วก็เอาออก เบิ่งอีหล่าเบิ่งแม่เอาถาดออกให้เบิ่ง เบิดแล้วถาดที่สอง เอาล่ะมื้อนี้มื้ออื่นเช้าจั่งกินใหม่ นะ มื้ออื่นเช้าจั่งกินใหม่เนาะ อือ แม่ทองเอ้ย แม่ทอง นั่นว่าแต่ลูบก็นอนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง รู้รู้แม่หมูตัวนี้ เอ้อ เห็นว่าแต่ลูบเพิ่นก็นอนโลด มือลูบท้องแหน่ก็นอน ท้องเป่งแล้ว กินอิ่มแล้วนอนได้ กินอิ่มนอนได้เนาะ ก็จบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มาถ่ายคลิปสั้นสั้น ลงให้เบิ่งแม่ เต้านมแม่หมู ท้องแก่ใกล้คลอดเนาะ นอนละแม่ทอง ถูกมือลูบแหน่ก็นอนละ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง โชคดีทุกคนเด้อ ขอขอบพระคุณหลายหลายทุกการติดตามจ้ะ สวัสดีจ้า ทันได้ค่ำซ้ำไก่ขึ้นนอนนะ ไก่ก็นอนอยู่ในคอกหมูนี่หลายหลาย บ่ยากเฮ็ด อั่น เล้าไก่รกไก่เลยจ้ะป้าแอ๋วนั่น ไก่นอนอยู่ในคอกหมูนี่ล่ะ เวลาจับขายก็ง่าย เข้ามาจับในคอกหมูเลย ก็ดีอย่างหนึ่งเข้ามานอนในคอกหมูก็คือ เอามุ้ง เอามุ้งลงเนาะ เอามุ้งผ้าขะแยงเขียวลงนี่ก็กันยุงให้ได้เทิงหมูเทิงไก่ ดีหลาย